ใครที่กำลังไม่รู้ว่าจะเติม Robux ร้านไหนดี ผมขอแนะนำร้านนี้เลย Maru Shop มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะน่ารัก ซึ่งทางร้านก็จะมีบริการรับเติม Robux กับ rate สุดคุ้ม และก็ยังมีบริการกดผลปีศาจกับ game pass ใน map Blox Fruits แล้วก็ map King Legacy อีกด้วย ถ้าใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
ใครที่กำลังมองหาร้านรับเติม game pass ราคาถูกต้องร้านนี้เลย Lemon Shop มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะเปรี้ยวจี๊ดทางร้านก็จะมีบริการรับกด game pass ใน map ต่างๆ กับราคาที่โคตรจะถูก กดเพชร All Star และยังมีบริการใน map Blox Fruits กันอีกมากมาย ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
โลช็อปร้านบริการรับหาเนตรบอสใน map Shindo และก็ยังมีอีกหนึ่งบริการนั่นก็คือบริการรับหาสิบหาง แล้วก็ยังมีบริการอื่นอีกเพียบ เช่นรับฟาร์มเวลตัวละคร ฟาร์มสัตว์หาง ฟาร์มเนตร และก็ rank แค่นั้นก็ยังไม่หมดนะครับ ยังมีบริการในเพจอีก ถ้าใครสนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับทุกคน อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ เอ yo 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 hello guys what's up dude โอเคนะทุกคนหาวันนี้นะครับ ก็กลับมาพบกับผม TONMAI STUDIO กันอีกเช่นเคยนะครับ เราก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเหล่าพันธมิตรนินจาทุกคนกันด้วยนะครับ ก็คือว่าในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับทุกคนครับ ผมจะมารีวิว Bloodline ใหม่นะครับ ซึ่ง Bloodline นี้เนี่ยก็เป็น Bloodline limited ของเรนโกคุนะฮะทุกคนครับนี่เดี๋ยวผมหาชื่อก่อนนะครับว่าชื่ออะไร ชื่อนี้เรียกยากมาก น่าจะชื่อโอบิเคนเรนโกคุหรือเปล่าครับ ถ้าจำไม่ผิดเนาะอ่านี่นะครับทุกคนครับโอบิเรนเคนโกคุครับ เออ ชื่อของเขานี่โคตรยาวเลยนะ แล้วก็หน้าตาจะเป็นประมาณนี้เลยครับ อ่า คือโอกาสออกเนี่ยอยู่ที่หนึ่งทับสี่ร้อยเลยนะทุกคน คือออกยากมากๆเลยนะครับ แต่ว่า Bloodline อันนี้เนี่ยเป็น Bloodline limited ที่รู้สึกว่ามันเป็น limited จริงๆนะฮะทุกคนครับ รู้สึกว่าใครมีเนี่ยคุ้มค่ามากๆนะครับ ที่ได้มาเป็น limited เนาะ มาฮะ เรามารู้จักสกิลกันหน่อยครับทุกคนครับ สกิลแรกเนี่ยนะครับจะมีชื่อว่า Gravity Push นะฮะ ใช้จักระ สองหมื่นสองพัน cooldown ยี่สิบสอง วินะครับ สกิลที่สองนะครับ Gravity Pull ใช้จักระ สองหมื่นสี่พัน cooldown ยี่สิบห้า วิ สกิลที่สามครับ สกิลที่สามเนี่ย Dark Matter Tensei นะครับ ใช้จักระ สามหมื่น cooldown ยี่สิบห้า วินะครับ แล้วก็มีโหมดด้วยนะทุกคน โหมดเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าโคตรเท่นะฮะ แบบเท่อะเท่จัดๆนะครับทุกคน <laughs> โอเคครับทุกคนมาเรามาดูสกิลกันเลยดีกว่านะครับ มาเริ่มกันที่สกิลแรกเลย ถ้ามีเสียงรบกวนเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะครับ สกิลแรกเนี่ยครับก็เป็นแบบนี้เดี๋ยวผมใช้ดูก่อนครับ นี่สกิลแรกสกิลที่สองครับ เป็นแบบนี้ นี่ครับนี่จับคอศัตรูมากดตึมอ่า แล้วก็สกิลที่สามครับ จะเป็นแบบนี้ นี่สกิลที่สามมันเป็นแบบนี้ คืออันนี้เนี่ยเป็นการปรับใหม่หมดเลยนะครับ ทุกคนครับนี่ระเบิดแล้วก็ร่วงลงมา ตึม เห็นไหมอ่า ประมาณนี้นะครับ ก็คือว่าสกิลทั้งสามสกิลนี้เนี่ยมันเป็นสกิลปรับใหม่ของเรนโกคุนะครับ คือความสามารถของสกิลแรกเนี่ยนะครับ เราเนี่ยนะครับไม่ต้องผสานอินอีกต่อไปแล้วนะฮะทุกคนกดปุ๊บมันมาปั๊บเลย แล้วก็สกิลแรกเนี่ยมีความสามารถในการผลักคาถาของศัตรูออกไปได้นะครับ รวมถึงผลักตัวศัตรูเองด้วยนะครับ นี่ทุกคนมันสามารถกดค้างได้ด้วยนะ แล้วก็ปล่อยครับ นี่อ่า แบบศัตรูอยู่ไกลใช่ไหมเราก็กดเลยครับ แล้วมันทำให้เราเนี่ยวิ่งเร็วขึ้นด้วยเนาะ เออ มันทำให้เราวิ่งเข้าหาศัตรูได้นะ แล้วก็กดปล่อยสกิลครับ บึ้ม อ่า อะไรประมาณนี้เนาะทุกคนครับ แล้วก็สกิลที่สองเนี่ยนะครับ ผมบอกเลยว่า พี วี พี โหดมาก ทุกคนดูระยะนี้นะ มันเป็นการดึงคอศัตรูครับ คลิกที่ศัตรูที่เราต้องการดึงครับ ไม่ดึงเข้ามา แล้วก็กดลงพื้นนะ ประมาณนี้เลยครับทุกคน คือแบบมันโหดมากอะ hitbox มันโหดมากจริงๆนะครับ แล้วก็สกิลที่สามนะครับ สกิลที่สามเนี่ยก็มีการปรับใหม่โดยที่ทำให้สกิลเนี่ยมันมีระยะเวลาที่นานขึ้น สามารถต่อคอมโบได้นะครับทุกคนครับ เดี๋ยวผมจะต่อคอมโบให้ดู คอมโบนี้เนี่ยเป็นคอมโบตั้งแต่เกมเปิดเลยนะฮะทุกคนครับ นี่คอมโบนี้เลยครับ กดสกิลนี้ปุ๊บ แล้วก็เอาคูนายตามขึ้นไปครับ นี่ แล้วก็ต่อคอมโบบนนี้ได้เลย อ่าฮะประมาณนี้นะฮะทุกคนครับ <laughs> เออ คือมันโหดมาก คือคอมโบนี้เนี่ยเล่นได้ตั้งแต่เกมเปิดเลยเนาะ แต่ว่ามันมีการแก้นะครับ คอมโบนี้ก็เลยหายไป แต่ตอนนี้เนี่ยกลับมาแล้วนะครับ เพราะว่าสกิลที่สามเนี่ยมีระยะเวลาที่นานขึ้นนั่นเองนะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยทั้งสามสกิลนี้เนี่ยสามารถฟาร์มได้แล้วก็ พี วี พี ดีมากๆ เพราะว่าสกิลแต่ละอันเนี่ยมี hitbox ที่โคตรจะมหัศจรรย์นะฮะ <laughs> มหัศจรรย์มาก ยิ่งสกิลแรกเนี่ยทุกคนวิ่งเข้าไปหาศัตรูแล้วก็ปล่อยได้นะครับ เห็นไหมอ่า ประมาณนี้เนาะ โอเค ต่อมาเนี่ย signature อยู่ตรงนี้ครับทุกคนครับ นี่มันเป็น bloodline ที่โคตรจะเท่เลยนะ เปิดโหมดเลยครับ มาแล้วครับทุกคนกองทัพ Star Wars ครับ <laughs> นี่ กองทัพเจไดของเรานั่นเองนะครับ เป็นไง มีลุคสกายวอล์กเกอร์นะครับ มี Stormtrooper นะฮะ แล้วก็มีดาร์ธมอลนะครับ แล้วก็มีโยดาเนาะ ใครที่เป็นแฟน Star Wars เนี่ยจะรู้จักตัวพวกนี้เป็นอย่างดีนะครับ คือดูดิ ดูอาวุธของมันดิทุกคน เห็นไหม มีดาบ lightsaber นะครับ ดาบก็จะแตกต่างกันออกไปเนาะ อ่า ประมาณนี้นะครับ เรามาดูท่ากันกันครับทุกคน ท่ากันจะเป็นแบบนี้ นี่ คือปกติดาบเรามันจะไม่มีแสงนะครับ แต่พอกันเนี่ย อ่า ดาบจะมีแสงแล้วนะครับ นี่จะเป็นแบบนี้เนาะ โอเคครับ แล้วก็ตอนวิ่งครับ ตอนวิ่งก็ถือว่า กลางๆครับไม่ได้เร็วอะไรมากมายเนาะ บินได้ไหมครับ บินไม่ได้นะครับ ถ้าหลบครับ ถ้าหลบเนี่ยก็ปกติทั่วไปเลยนะครับ อ่า ต่อมาครับมาดู stat กันครับ stat เนี่ยนะครับจะบวกจากกะ สามพัน นะครับ นิน สองพันสี่ร้อย หมัดเนี่ย สองพันห้าร้อย แล้วก็เลือดเนี่ย สองพันหกร้อย นะครับทุกคนครับ ถ้ามีเสียงรบกวนต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับ นี่แล้วก็มาดูการตีธรรมดากันครับทุกคนครับ การตีธรรมดาเนี่ยคือโหมดนี้เนี่ยมันจะมี ซี หนึ่ง ถึง ซี ห้า ใช่ไหมครับ การตีธรรมดา ซี หนึ่ง ถึง ซี ห้า เนี่ยเหมือนกันเลยครับทุกคน อันนี้คือ ซี หนึ่ง นะครับ นี่ อ่า มันก็จะเป็นการเหมือนการใช้ companion เลยครับทุกคนครับ แต่ว่ามันจะดีกว่า companion ด้วยนะ แต่อาจจะไม่มี skill นะครับ แล้วก็อาจจะตีแบบ อาจจะตีเบากว่า companion นิดนึงเนาะ อ่า ซี สอง ก็เป็นแบบนี้ครับ ซี สอง เนี่ยสังเกตไหม หัวลูกศรเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปตามตัวนะครับ อ่า สังเกตที่หัวลูกศรสีม่วงครับ นี่ มันก็จะย้ายตัวตีไปเรื่อยๆเนาะ ซี สาม ครับ เห็นไหม ซี สาม มันหัวลูกศรย้ายมาอยู่ตรงนี้ กดตีธรรมดาครับ เนี่ย มันก็จะย้ายตัวตีเนาะ ซี สี่ ครับ นี่มันก็จะย้ายมาตัวเล็กเนาะ นี่ครับ ตีครับ ปั๊บ เห็นไหมไอตัวเล็กมันก็จะออกไปตีนะครับ อาจารย์โยดา ซี ห้า ครับ ซี ห้า มันก็จะย้ายหัวลูกศรมาอีกตัวหนึ่ง แล้วก็กดตีครับ นี่เห็นไหม อ่า มันก็จะตีแบบนี้เลยนะครับ คือทุกตัวเนี่ยตีเหมือนกันหมดเลยเนาะทุกคน อ่า ประมาณนี้ แต่ผมก็ไม่รู้วิธีเรียกกลับนะ <laughs> ผมขอปิดโหมดแล้วกันนะครับ เห็นปะมันจะต่อจนตายเหมือน companion เลยนะครับ คือแบบ มัน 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 มันเกรียนอะ เออ ทุกคนมันโหดมากอะ ตอนเนี้ย มันกลายเป็น meta ไปแล้วนะครับ เรามาดูการตีธรรมดากันนะ นี่ครับ อ่า ถ้าฟันเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เนาะ นี่มันจะฟันแบบนี้เลยนะครับ ปึ๊บปึ๊บ ถ้าฟังใกล้ๆเนี่ยมันจะมีเสียงดาบ lightsaber ครับ แต่ว่ามันไม่ค่อยดังเท่าไหร่เนาะทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวผมไม่รู้วิธีเรียกกลับอ่ะ เดี๋ยวผมขอปิดโหมดแล้วเปิดใหม่แล้วกัน อ่า ประมาณนี้นะฮะ ความสามารถของ skill คลิกขวา C ของโหมดที่หนึ่งนะครับ มันจะมีความสามารถในการยิง bomb ครับทุกคนครับ นี่ดูนะ นี่ damage ก็ ห้าพันสี่สิบ รัวๆนะครับ เป็นไง เออ แล้วก็ไอตัวที่เราใช้ skill ใส่เนี่ย มันก็จะไปตีศัตรูโดยทันทีเลยนะครับ เห็นไหม แล้วก็ ซี สอง ครับ ความสามารถของ ซี สอง เนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ครับทุกคน นี่ คลิกขวา C ครับ ปั๊บ คือมันจะตึงศัตรูไว้ นี่ทุกคนเห็นไหม คืออันนี้เนี่ยมันจะเป็นการตัด เอ็ม ดี ของศัตรูเป็นจำนวน หนึ่งพัน นะครับ อ่า มันสามารถพลิกเกมได้เลยนะ อย่างเช่นศัตรู เอ็ม ดี จะหมดเนี่ย เราใช้ skill นี้เนี่ยดูดมา หนึ่งพัน นะครับ เรียบร้อยเลยครับ เกมพลิกเลย เราสามารถต่อ combo ได้รัวๆเลยนะ เนี่ย มันสามารถดึงได้สูงสุดประมาณ สาม คนนะครับ ดึง เห็นไหม มันตัด มันตัด เอ็ม ดี ศัตรูทิ้งไปนะครับ คนละ หนึ่งพัน เลยนะทุกคน เออ ประมาณนี้ ต่อมานะครับ ความสามารถของ ซี สาม ความสามารถของ ซี สาม เนี่ยโหดมากครับทุกคน มันจะเป็นการเรียกยาน Star Wars ออกมานะครับ นี่ดูนะ ปึ๊บ แล้วมันจะล็อกศัตรูด้วยนะทุกคน เป็น damage เอ โอ อี ครับ damage ประมาณ หนึ่งหมื่น เนาะ เนี่ยทุกคนดูดิ เดี๋ยวให้ดูยานนะครับ ยานมันอยู่ไหนวะ นี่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 เห็นไหม เออ ยานเท่มาก และเอฟเฟกต์ในการยิงเนี่ยนะครับ ก็เป็นเสียงจากอ่าในหนัง Star Wars ด้วยนะครับ ทุกคนครับ คือมันล็อกเป้าศัตรูอ่ะ ทุกคนคิดดูดิ ว่ามันโหดขนาดไหนอะฟาร์มดีมากนะครับ ต่อมาครับ ความสามารถของ ซี สี่ ครับ ความสามารถของ ซี สี่ เนี่ยจะเป็นการนี่เลย นี่กันคาถาให้กับเราได้นะครับ มันจะเป็นการกาง barrier แล้วทุกคน แล้วก็ความสามารถของ ซี ห้า ครับ ความสามารถของ ซี ห้า เป็นการตัดจักระกับค่า stamina ของศัตรูทิ้งไปนะครับ ทุกคนครับ นี่นะครับ กดคลิกขวา C มันจะทำการล็อกศัตรูไว้ครับ เราต้องคลิกศัตรูที่ต้องการล็อกนะทุกคน นี่เห็นไหม อ่า มันจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ คือความสามารถของสกิลนี้เนี่ยของ ซี ห้า นะครับ มันจะตัดจักระกับ stamina ของศัตรูได้ โอเคครับทุกคนฮะ เรามาดูสกิลเคาน์เตอร์หน่อยดีกว่านะครับ ก็คือสกิล Q นั่นเองนะฮะทุกคนดูนะ นี่ครับ ปุ๊บ นี่พอศัตรูตีปุ๊บ มันจะเป็นแบบนี้เลยครับ เออ มันเหมือนจะกดศัตรูลงพื้นนะทุกคนเมื่อกี้เนี่ย แต่เหมือนเอฟเฟกต์มันจะไม่โหลดนะครับ ประมาณนี้เนาะ แต่ว่าสกิล Q เนี่ยมันมีเนาะทุกคน มันจะมีเสียงอยู่นะครับ เห็นไหมเมื่อกี้ อ่า ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับสกิล Q มาฮะทุกคน เดี๋ยวผมจะเรียบเรียงให้ฟังนะครับว่าแต่ละอันเนี่ยทำอะไรได้นะครับ ซี หนึ่ง เนี่ยนะครับ ซี หนึ่ง เป็นการยิง อ่า ยิง missile ใส่ศัตรูนะครับ ซี หนึ่ง นี่ครับ ซี สอง เป็นการตัด เอ็ม ดี ของศัตรูครับ ทุกคนเห็นไหม มันจะมี cooldown อยู่ข้างบนหัวเห็นไหม อ่า มันจะมี cooldown อยู่ข้างบนหัวของแต่ละตัวนะครับ แต่ความลับคืออะไรครับ เรากด ซี สอง ได้เลยครับ แล้วเราสามารถใช้สกิลต่อได้เลย เห็นไหม ตัด เอ็ม ดี ของศัตรูทิ้งไปนะครับ ซี สอง แล้วก็สามารถกด ซี สาม ได้เลยครับ ซี สาม แล้วก็กดสกิลได้เลย นี่เห็นไหมทุกคน คือความโกงมันอยู่ตรงนี้ครับ cooldown สกิลเนี่ยอยู่ที่ประมาณกี่วินะ กด ซี สี่ ครับ นี่ครับทุกคนตอนนี้ผมเปลี่ยนไปเป็น ซี สี่ แล้วนะ ซี สี่ กดสกิลได้เลยครับ นี่ครับทุกคนผมเปลี่ยนไปเป็น ซี สี่ แล้วนะครับ สามารถกดสกิลได้เลย อ่า cooldown อยู่ที่ประมาณ ห้า วินะครับ cooldown ห้า วิเรากด ซี ห้า เลยครับ อ่า พอกด ซี ห้า ปุ๊บ นี่ครับทุกคน เออ ดูดิ โคตรโกงอ่ะ คือเราเนี่ยจะไม่สามารถใช้ความสามารถสกิลซ้ำได้นะ แต่เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยน ซี หนึ่ง ซี สอง ซี สาม เพื่อใช้สกิลได้ cooldown เนี่ยจะอยู่ประมาณ ห้า วินะครับทุกคนครับ เห็นไหม เดี๋ยวผมจะใช้ดู ซี หนึ่ง นะครับ ซี หนึ่ง ยิง missile ปุ๊บ เห็นไหม ตัวละครเรามาติด cooldown ใช่ไหม เราเปลี่ยนไปเป็น ซี สอง เลยครับ นี่ พอไอตรงตัว C cooldown เสร็จ เรากดสกิลตัวที่สองต่อได้เลยครับ นี่คลิกขวา C ครับ เห็นไหม พอตัวนี้มันติด cooldown เราเปลี่ยนไปเป็น ซี สาม ครับ แล้วพอไอ้ตรงตัว C cooldown เสร็จใช่ไหมเราก็กดเป็น skill นี้ต่อได้เลยครับ เนี่ยทุกคนดูยานดิ ยานเท่มาก ล็อกศัตรูด้วยนะครับ เป็นไง เออมาล็อกศัตรูด้วยนะ โคตรโหดอ่ะทุกคน แล้วก็เป็น damage เอ โอ อี ด้วยนะครับ เออ มันสามารถที่จะเปลี่ยน ซี หนึ่ง แล้วก็ตามด้วย ซี สอง ตามด้วย ซี สาม ตามด้วย ซี สี่ ตามด้วย ซี ห้า ได้ทันทีเลยนะครับ แต่เวลาเราใช้ skill เนี่ย มันจะมี cooldown อยู่ประมาณ ห้า วินะครับ ต่อการเปลี่ยนความสามารถของแต่ละตัว แต่ก็คือเราจะไม่สามารถใช้ความสามารถเดิมซ้ำได้นะครับ คือทุกคนผมกลัวผมพูดงงมากๆเลยนะ แต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมพูดใหม่ก็แล้วกันนะครับ นี่ความสามารถมันอะสามารถกด skill ได้แบบรัวๆเลยครับ ซี หนึ่ง ครับ แล้วก็เห็นไหมตัวเราอ่ะมันติด cooldown อยู่ เราเนี่ยไม่สามารถใช้ skill ของตัวเดิมซ้ำได้ แต่เราสามารถเปลี่ยนตัวละครได้นะครับ กด ซี สอง แล้วก็ใส่ skill ต่อได้เลยครับ เห็นไหม มันจะ cooldown อยู่ที่ ห้า วิครับ กด ซี สาม ครับ พอ cooldown เสร็จปุ๊บ เราใช้ skill ต่อได้เลย นี่เรียกยานออกมานะครับ พอเราใช้ ซี สาม เสร็จปุ๊บใช่ไหม เราเปลี่ยนไปเป็น ซี สี่ ครับ พอตัว C cooldown เสร็จใช่ไหมครับ เราก็กดคลิกขวา C ใช้ skill ต่อได้เลยครับ เห็นไหม เนี่ย แล้วก็เปลี่ยนไปเป็น ซี ห้า ครับ แล้วก็กด skill ต่อได้เลยครับ นี่ครับ เห็นไหม โกงไหมทุกคน คิดดูมันโกงขนาดไหน แล้วเราเนี่ยสามารถวนได้เนาะ กด ซี หนึ่ง ครับ นี่ใช้ skill ต่อได้ครับ <laughs> เห็นปะกด ซี สอง ครับ รอ ห้า วิเนาะ จนกว่าตัว C มันจะ cooldown เสร็จครับ นี่ ซี สอง ครับ เปลี่ยน ซี สาม ครับ รอ cooldown ห้า วิครับ แล้วก็คลิกขวา C ครับ นี่ทุกคน เออ โกงไหม แล้วก็ ซี สี่ ครับ คลิกขวา C อีกครับ นี่ โคตรโกงอะดูดิ แต่ว่าสมมติเราใช้ความสามารถของ ซี สี่ ไปแล้วเนี่ย เราจะกด ซี สี่ อีกไม่ได้นะครับ cooldown มันจะอยู่ที่ ยี่สิบ กว่าวิเนาะ แต่แนะนำครับ ให้กด ซี หนึ่ง ซี สอง ซี สาม ซี สี่ ซี ห้า ไปรัวๆเนาะ เนี่ย มันจะเป็นแบบนี้เลยครับทุกคน แล้วก็ย้อนกลับไป ซี หนึ่ง นะครับ พอตัว C มัน cooldown เสร็จปุ๊บ เราก็สามารถยิง missile ต่อได้อีกนะครับ เนี่ยดูดิ คือ skill แทบจะไม่มี cooldown เลยครับทุกคนครับ บอกตรงๆ เพราะว่าไอ้ช่วงที่เรารอ skill cooldown ห้าวิเนี่ย เราเนี่ยนะครับ สามารถที่จะใส่ skill พวกนี้ได้อยู่แล้ว พอ skill cooldown เสร็จปุ๊บ เราก็ต่อครับ นี่ อ่า คลิกขวา C ครับ เห็นไหม <laughs> เออ แล้วก็พอ skill มัน cooldown เราก็ใช้ skill อะไรไปก็ได้ครับ นี่ นี่ดึงคอมาครับ เห็นไหม คลิกขวา C ครับ เนี่ยดูดิ คือโกงอะ skill แทบจะไม่มี cooldown เลยครับ ทุกคนครับ ผมบอกได้เลยนะว่าทุกคนเนี่ยจะเจอ Bloodline นี้เนี่ยเต็มเซิร์ฟเวอร์แน่นอนนะฮะ โอเคครับทุกคนครับก็คือว่าทั้งหมดเนี่ยก็จะมีประมาณนี้เลยก็แล้วกันนะฮะถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ มายี่เปิดสงครามเลย มายี่ ซี หนึ่ง ตามด้วย ซี สอง นี่ ดึงคอมากระชากคอกดลงพื้น ตึ้ม ซี สอง ครับแล้วก็ ซี สาม ไม่